สวัสดี สวัสดี สมาชิก 46 Shop Master Camp Track Day on Sunday Meeting Round 4 สาธรนะครับ ทีมงาน 46 Shop Master Camp นำโดยเจ๊กบ แล้วก็พี่วุฒิก็เดินทางมาถึง สถานที่ที่เราคุ้นชินกันเลย นั่นก็คือสนามสาธรโคราชนะจ๊ะ เรามากันแล้ว ขอนแก่นไม่ต้องห่วง มาก่อนแน่นอน อยู่ไกลจะมาถึงก่อน เวลาดีครับ8:30 8:30แวะซื้ออุปกรณ์เสบียงเพิ่มเติมแล้วเราก็มาถึง ทีมงาน46 Shop Master Camp ก็มากันแต่เมื่อคืนครับ โดยมีจอ46 Shop มากับมิสเตอร์อาร์มใหญ่นะครับ แล้วก็มิสเตอร์ก้องชัย ก้องชัยนี่มากับมิสเตอร์เอ็มแมวน้ำนะครับ เอ็มแมวน้ำมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน เอ็มแมวน้ำเรากลับมาแล้ว ทีมงานที่กำลังจะมาก็รีบมานะจ๊ะ อากาศดีมากขอบอกครับ อากาศเย็น อากาศเย็นสบายไม่ร้อน เมื่อกี้แวบๆเห็นมีแมวน้ำเอารถมาลงมาแล้ว ที่มาจากขอนแก่นครับ แบบ มิสเตอร์เบสหรือมิสเตอร์ปานินเรานะครับ นี่ครับ โอ้โห มากับ R15 ตัวเก่าตัวแรงของเขานะครับ ใครก็จำเขาได้ครับ มิสเตอร์ยางบวมเท่าลูกมะกรูดนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ มาพร้อมกับสมาชิกใหม่ครับ เป็นเพื่อนครับนินจา 400 ครับ ให้หมายเลข 046 เลยครับ มาทีหลังแต่ให้หมายเลขเป็นผู้นำไปเลยครับ 046 มาขี่เล่นกับเรานะครับ ทีมงานเราเป็นไงแดดออกแล้ว แต่อากาศเย็นฮะ ลมเย็นๆ นี่คือทีมงานแมวน้ำของเรา เอ็มแมวน้ำบวกหูที่ แน่นอน มิสเตอร์ก้องชัย
ลูกไม่ดีแต่อยู่
เดี๋ยวต้องขันแฮนด์ก่อนไง พี่เอาหกเหลี่ยมวางไว้ให้ตรงแฮนด์อยู่เห็นไหม ในร่องแฮนด์เห็นไหมแผงคอน่ะ กระเด็นหายแล้วบ่ ใช่ เอาขึ้นมาล็อกแฮนด์ในระดับหนึ่งก่อน ล็อกตัวแฮนด์ล็อกให้มันตึงไว้ก่อนครับผม แล้วก็ค่อยขึ้นไปนั่งแล้วขี่ลงมาเลย มิสเตอร์ก้องชัยมาโดดเดี่ยว โดยไร้แววของคุณวิชุดา วิชุดาไม่มา วิชุดาบอกเบื่อแล้ว ให้แต่เฝ้าห้อง แขรถกลับมา ก็ไม่ทำอะไร ไม่เร้าใจ วิชุดาก็เลยไม่มา ก้องชัย โอเคพอตึงนะฮะ ก้องชัยของเรานะครับ เราอยู่ที่น้ำสาธรเซอร์กิตโคราชนะครับ ที่ที่เราคุ้นชินกันมา ขี่กันมาหลายปี มิสเตอร์อาร์มของเรา นี่ก็คือรถที่เราขนมานะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะผมเหยียบตีนบันไดก่อนนะฮะ คุณลงมาคุณไม่เหยียบตีนบันไดคุณก็จะเคล็ดแรกนะฮะ เอาเอียงเอามาครับ แล้วก็เอียงไปทางคุณครับ บันไดก็ไม่เตะไปใกล้ๆนะครับ ใครตั้งเก้าอี้ครับนี่ทำไมโง่จังครับ โอ้ แล้วก็จะขึ้นไปเกะกะเขาทำไมครับ โอ้ แมวน้ำจริง ๆ เลย จับหน้ารถสิครับ สามคนซื่อๆแมวน้ำจริง ๆ เลย นี่นะครับที่มาของพวกแก๊งแมวน้ำครับ ไม่ต้องไปเดินตามครับ เขาเอาลงมาแล้วฮะนู่นไปขนของฮะ จะตามทำไมฮะ รถมีขาตั้งทุกคันฮะ อ่ะโอเค เชิญชวนสมาชิกกันมาแล้วจ้ะทีมงานเราก็จะขนรถอากาศดีมาก เมฆกระจายนะครับ เมฆกระจาย แล้วก็ที่สำคัญอากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนเลย ไม่ได้อบอ้าวเลย มาเจอกันนะจ๊ะ จุ๊บๆ